ก่อนจะเดินทางไปสอบสัมภาษณ์ขออนุญาตแวะให้อาหารปลาบ่แม่นว่าอิหยังเดะครับพี่น้อง ต้องบอกว่าผมมาซื้อน้ำหวาน แต่ทางร้านมีบริการขายอาหารปลาช่วงที่รอคิวเวลาก็เลยหาแนวมาผ่อนคลาย หลายคักอีหลีครับพี่น้องปลาในสระนี้ ผมก็เลยเผลอคิดบ่ดีไปแวบหนึ่งว่าเอาไปนึ่งก็คงสิแซ่บแอบลอยไปซะบ่จักโตอย่าฟ้าวโมโหเด้อครับพี่น้องผมเว้าเล่นซื่อๆคือสิกล้าลอยไปเพราะมันเป็นเขตอภัยทาน หลังจากให้อาหารขับรถกลับบ้านทรงคือเป็นแปลกๆตอนแรกก็คิดว่าน่าสิบ่เป็นอิหยังหลาย แต่สุดท้ายเอามาเช็คสภาพแทบสิเป็นลมผมเลยจอดถิ่มไว้ให้ช่างใหญ่เพิ่นดูแลซอยเบิ่งแหน่จอดถิ่มไว้แล้วผมไปสอบ ประกอบกับว่าตอนนี้ใกล้สิถึงเวลารายงานตัวขออนุญาตโชว์ความหล่อแหน่จักหน่อยหนึ่งพอมาถึงห้องสอบแล้วตกใจเพราะทุกคนสวมใส่สูทดำกันมาเบิดแต่ว่าผมเตลิดใส่สูทสีน้ำเงินมาผู้เดียวเหลียวหน้าเหลียวหลังก็แอบเขินอยู่หน่อยนึงถึงสิว่าบ่คือหมู่ก็ดูดีอยู่เด้เนาะครับสำหรับการสอบสัมภาษณ์ก็ผ่านไปด้วยดีบ่มีปัญหาอีหยังแต่รถพังนี่ล่ะคือปัญหาใหญ่ตอนแรกตั้งงบไว้คือสิเบิดบ่จักบาทพอแต่ซ่อมแล้วราคาฟาดไปเป็นหมื่นเกือบล้มทั้งยืนว่าแม่นสิเป็นลมถึงกับต้องดมยาดมและถอนหายใจว่าเฮ้อหลังจากต้องเจอปัญหาใหญ่ก็ได้เวลากลับมาบ้านหาอาหารกินให้ส่วงจักหน่อยก่อนสำหรับในตอนนี้ดีที่สุดคือตำส้มมื้อนี้ผมเลยสิมาตำทะเลพี่น้องก็คงสิเฮดีใจปกติเห็นกินแต่แกงหน่อไม้ต้มหอยปูปลาโดนๆเทื่อหน้าสิได้เห็นผมกินอาหารทะเลบ่แม่นอิหยังเด้ครับปกติผมก็กินบ่อยอยู่ทั้งชาบูหมูกระทะว่าแม่นมื้อเว้นมื้อพี่น้องก็สิว่าคือบ่เห็นเจ้ามาถ่ายคลิปผมสิกระซิบบอกไว้ว่าไปกินอยู่ในร้านย้อนว่าย้านถ่ายไปเดี๋ยวสิเฮ็ดให้เดือดร้อนเพราะว่าตอนถ่ายอาจสิไปติดหน้าคนอื่นสิเป็นการลื่นลุกล้ำขอบเขตปฏิเสธบ่ได้ในสิทธิส่วนบุคคลจนถึงขั้นฟ้องร้องกันก็มีเด้ครับสำหรับบางช่องพ่อแม่พี่น้องที่กำลังทำคลิปก็ระวังข้อนี้นำแน่ก่อนสิเอามาเผยแพร่ต้องได้รับการอนุญาตจากเจ้าโตผมเลยบ่ได้ถ่ายโชว์คลิปในที่สาธารณะมากกะมาบัดนี้มาตำบักหุ่งต่อพอจะเตรียมกุ้งปลาหมึกลวกไว้เรียบร้อยแล้วแนวต่อไปได้พริกกับกระเทียมมาตำมักส่ำใดใส่ไปส่ำนั้นแต่ละคนไผมันมักบ่คือกันเนาะครับสำหรับผมมื้อนี้ขอแบบเผ็ดๆตำพริกเสียใส่น้ำตาลและผงนัวบีบใส่รัวๆนั่นคือน้ำบักนาวบ่พอข้าวใส่ลงไปนั่นคือน้ำปลาแดกยี่ห้อแรกบ่พอขอใส่แบบผสมมื้อนี้ผมใส่สองยี่ห้อคือฉลากสีส้มกับสีแดงเห็นบีบใส่อย่างแห้งนั่นคือน้ำปลาเท่านั้นล่ะแล้วมาตำยั่วเข้ากันส่วนบักหุ่งนั่นผมใส่ลงไปบ่หลายเพราะมีเครื่องมากมายที่ยังรออยู่ดูครับพี่น้องว่าสิบ่ได้กินหน่อไม้ก็ใส่ลงไปนำคือเก่าถือว่าเอาเป็นผักกินกับตำส้มเทลงผสมกุ้งกับปลาหมึกแล้วนึกขึ้นได้ว่าต้องใส่ผักหอมเปรย์นำพอสิซอยทำให้ตำส้มมีอรรถรสใส่ไปจนหมดแล้วครับสำหรับวัตถุดิบคนๆแล้วหยิบขึ้นมาลองซิมเบิงถึงรสที่พอใจวางสากไว้เทลงใส่จานพร้อมรับประทานแล้วเด้อครับสำหรับตำบักหุ่งแล้วค่อยย่างไปหยิบถุงแคบหมูมาทอดเพิ่งเดินทางมาฮอดของฝากจากแม่แต่เชียงรายส่งมาให้อย่างหลายเลยครับสำหรับแคบหมูผมสิทอดให้ดูเพื่อมีผู้ใดบ่เคยเห็นเป็นเส้นๆแบบนี้แหละครับสำหรับตอนที่ยังบ่ทันทอดผมมีติดครัวไว้ตลอดฮอดยามกินสิได้ง่ายถิ่มลงไปบ่หลายแต่ฟูกลายมาเป็นเต็มกระทะทอดเห็นกันจะๆเลยครับสำหรับแคบหมูผมก็ดูเอาไว้ว่าสิเอามาใส่เฮ็ดเป็นแบรนด์ครูกอล์ฟประกอบกับว่าเพื่อมีพี่น้องสนใจก็สามารถอุดหนุนผมได้เด้อครับสำหรับแคบหมูตอนนี้ก็พร้อมแล้วแนวกินซุอย่างผมตั้งใจว่าสิมากินโซพี่น้องแต่ทุกอย่างต้องหยุดชะงักไว้ด้วยว่ามีปัจจัยจากภายนอกมารบกวนตั้งใจว่าสิชวนพี่น้องคุยไปนำกินไปนำก็ทำบ่ได้เอาไว้คลิปใหม่แล้วกันส่วนนี้นั่นคือทุนกับผักขาถือขึ้นโชว์ตามมานั่นคือผักลืมผัวฟังเบิ่งซื่อแล้วเป็นตาอยากหัวเนาะครับพี่น้องส่วนว่าทุนต้องลอกปอกเปลือกออกนำขออนุญาตกินจักคำให้พี่น้องเบิ่งก่อนส่วนว่าตอนนี้พี่น้องก็สิสงสัยว่าปัญหาใหญ่ที่ผมกินโชว์บ่ได้คืออีหยังพี่น้องก็ลองไปฟังเสียงเบิ่งเอาเลยครับ